ป้าแต๊งนะครับตัวแตงป้าแต๊งนี่ตัวดีนะครับผมไม่สนับสนุนป้าแต๊งนะครับวันหนึ่งป้าแต๊งนี่เป็นคนที่พี่สาวที่ผมรักนะครับน่ารักมากนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ผมรู้จักคนใกล้ตัวผมเนี่ยไม่มีใครคุมอารมณ์ได้ดีเท่าตัวผมหรือว่าตัดสินใจไตร่ตรองอะไรได้ดีเท่าตัวผมในการที่ว่าจะให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับป้าแต๊งนะครับ อย่าพูดอะไรเยอะมากๆนะครับป้าแต๊งนะครับป้าแต๊งเหมือนเมื่อวานที่ผมเห็นนั่งประชุมนั่งอะไร PK กันผมจะบอกให้ว่าอันนี้ผมจะขอมาเตือนนะครับมาเตือนในสำหรับในทุกๆบริษัทในทุกๆการที่มีคนทำงานเป็นหัวหน้าการทำงานที่มีคนเป็นลูกน้องหรือการทำงานเป็นครอบครัวนะครับผมอย่างตอนนี้ผมอาจจะต้องเบรกหลายๆคนนะครับที่ออกมาไลฟ์พูด PK หรืออะไรเงี้ยคุณออกมาโชว์ความสามารถโชว์ศักยภาพโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย การไลฟ์การอะไรเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของชีวิตของพวกคุณนะครับผมไม่สามารถห้ามใครได้แต่ อะไรที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของทีมผมเองซึ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าผมรักทีมของผมนะครับผมไม่อยากให้ทีมของผมเนี่ยออกมาพูดหรือมาสนุกในการ PK ไม่ว่าจะเป็นไอ้เบสพี่เบลหรือป้าแต๊งหรือใครเนี่ยที่ออกมาพูดสนุกสิ่งที่น่ากลัวนะครับไม่ใช่การที่เขา PK นะครับสิ่งที่น่ากลัวของคนใกล้ตัวผมคือสิ่งที่น่ากลัวของคนในบริษัทผมคือหากเขา PK และเขาเจอพวกคุณที่เป็น FC ของผมเนี่ยไปจุดประเด็นคำถามอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มันไม่ควรพูดนะครับหรือว่าออกมาจุดประเด็นหลายๆอย่างที่อาจจะทำยุยงให้เผลอพูดในบางสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไปความลับบางอย่างที่ไม่ควรพูดออกไปหรือผลกระทบที่มันจะวนกลับมาในเดือนหน้า3เดือนข้างหน้า1ปีข้างหน้ามันจะทำให้พวกคุณเปลี่ยนแปลงและกลับมาตีของบริษัทผมเองเนี่ย มันไม่ดีนะครับผมอาจจะต้องเบรกบางคนไว้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ได้มาเตือนแค่ตัวผมเองนะผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ผมมาเตือนถึงเหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นในบริษัทอื่นๆด้วยหรืออะไรด้วยเพราะสิ่งที่จุดจบที่เพื่อนๆจะเห็นกันนั่นคือว่า คนที่ทำงานของเราเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็จะหลงในบางเรื่องขึ้นคือสมมติว่าคุณมาไลฟ์วันนี้ไม่มีคนดูหรอกแต่พอคุณพูดถึงเรื่องเราปุ๊บคนดูเยอะขึ้น คนเริ่มไปจี้คำถามเยอะขึ้นยอดวิวมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นจากที่คนไม่พูดอะไรเนี่ยคุณอาจจะโดนจี้คำถามนั้นขึ้นมาแล้วมันแบบว้าวคุณแม่งรู้สึกว่าเป็นพระเอกคุณแม่งรู้สึกว่าอยากออกมาพูดปกป้องน้องชายคุณแม่งรู้สึกว่าอยากออกมาพูดปกป้องคนในที่ทำงานด้วยกันเองจนคุณเผลอพูดอะไรมากเกินไปหรือพูดอะไรที่มันผิดพลาดหรือคุณอาจจะแต่งเติมเสริมเรื่องอะไรเข้าไปมากมายจนมันทำให้สุดท้ายเนี่ยสิ่งทุกอย่างผลเสียเนี่ยมันจะวนลูปนะครับแล้วกลับมาตีคนรักของคุณเองนะครับผมอยากเตือนคนที่ผมรักนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือใครเนี่ยก็ต้องระวังในบางเรื่องที่ไม่ควรพูดหรือใดๆนะครับเพราะว่ามันจะทำเพราะว่าสิ่งที่ผิดสุดคือหลายๆคนที่กำลังนั่งดูอยู่แล้วดันไปยุยงไปจี้จุดคำถามแล้วก็คนดูที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้คนใกล้ตัวผมหลุดพูดอะไรมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในสิ่งที่มันไม่ควรพูด และคนดูมันเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคนจี้เยอะขึ้นมากเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยผลเสียเนี่ยมันจะเกิดกับตัวคุณเองและผมเองสุดท้ายเราจะต้องมาตีกันนะครับผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้หรือสุดท้ายป้าแต๊งก็ต้องมานั่งโอ้ผมร้องไห้เหมือนเด็กขี้แงนะครับผมป้าแต๊งก็ต้องมานั่งโอ้อะไรทุกคนมีความหวังดีกับผมทุกคนมีความหวังดีกับคนใกล้ตัวผมนะครับแต่ว่าก็ต้องขอให้มันอยู่ในกรอบแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าไปจี้อะไรเยอะมากมายจนแบบว่าแต่ละคน เผลอพูดหรือเผลอทำในสิ่งที่ผิดเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าพอพวกคุณมานั่งดูคลิปที่คุณนั่งคุยกันอะไรกันเป็นเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบเฮีย กูไม่น่าพูดอันนี้เลยว่ะ เฮ้ย กูไม่น่าพูดถึงน้องคนนี้เลยว่ะ เฮ้ยกูไม่น่าพูดถึง อะไรนี้เลยว่ะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการเตือนของทุกๆที่ทุกๆคนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเผลอพูดอะไรออกไปเผลอพูดอะไรโดยที่แบบว่าอาจมีการยุยงมีความรู้สึกว่าแบบ แล้วมันเดี๋ยวมันจะเกินเรื่องกันไปนะครับก็ไม่ผิดนะครับที่ใครจะไลฟ์ใครจะอะไรนะครับส่วนไอ้เบสเนี่ยใครอยากด่าอะไรด่าเลยนะไอ้เบสผมจะบอกให้ว่าเพื่อนๆมันคือน้องผมอย่าไปด่าอะไรมันจะก๊อปปี้มันจะอะไรผม ให้มันทำผม happy ผมมีความสุขนะครับมันกวนตีนนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนมันเกินเลยแล้วไปกระทบคนอื่นที่ไม่ใช่ผมนะครับด่ามันเลยนะครับด่ามันให้จมดินเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันปรับตัวได้ก็ค่อยดูมันให้โอกาสมันบ้างหรือว่าอะไรแต่ว่ามันไม่มีหรอกครับพวกน้องๆผมแต่ละคนคือทุกอย่างคือน่ารักกันนะแล้วมันกวนตีนถ้ามันกวนตีนผมอะไรเนี่ยใครไม่ต้องไปด่าใครเลยนะ ถ้ามันไอซีโอเบสมันไปพูดกวนตีนผมหรือว่าล้อเลียนผมอะไรเนี่ย ตลกตลกผมไม่เครียดอยู่แล้วนะผมถ้าน้องๆผมหรือว่าคนใกล้ตัวผมได้ PK แล้วมีคนดูแล้วมันเป็นหนทางที่ได้สติกเกอร์ได้ตังค์เนี่ยผมไม่ว่ามันเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าอย่างน้อยอะพวกเองต้องโชว์ศักยภาพที่พวกเองมีด้วยนะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่องผมอย่างเดียวหรืออะไรผมไม่ได้สำคัญนะครับแต่ว่ามันมีส่วนในการพูดถึงตัวผมแล้วมันทำให้คนดูมากขึ้นหรืออะไรพวกเนี้ย ออกเลอีกแล้วนะครับไม่ได้ออกเลนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดเฉยๆนะ ไม่คุ้มกันเนอร์หรอกไอ้เบสตลกนะครับใครจะไลค์ใครจะอะไรก็เป็นสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วก็เล่นดนตรีเล่นอะไรพูดอะไรสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถสิ่งที่ตัวเองทำได้ก็ทำไปเป็นอะไรที่ดีนะครับเป็นช่องทางการทำงานที่ดีช่องทางหนึ่งนะครับคนหาอะไรแม่งข้ามมาเป็น 2-3 ชั่วโมง นี่ก็คุยกับทีมแล้วว่าจะไม่ อาจจะไม่ได้ รับงานหรืออะไรอะไรก็ว่าจะเป็นพักผ่อนแล้วก็ไลฟ์เล่นไลฟ์ร้องเพลงไลฟ์ขอบคุณไลฟ์ทำเพลงไลฟ์ทำเพลงนะ เสียดายนะกำลังออกกำลังกายมาอย่างดีนะ2 วัน ไม่ได้ออกเลยนะครับช่วงนี้ อีกช่องหนึ่ง ไลฟ์ไม่ได้นะครับไอช่องที่ไปไลฟ์มาแล้วมันขึ้นแจ้งเตือนว่า เหมือนเป็นช่องก๊อปปี้ก็เลย ไม่สามารถไลฟ์หรือลงอะไรได้นะครับเพราะว่าสรุปก็ไปทำสินค้าไม่ได้อีกแล้วงงจริงๆเลยคนอื่นเปิดเป็น 10-20 ช่องได้ผมเปิดไม่ได้เลยเล่นมันได้อยู่ช่องเดียว <laughs> นอนดิ เปิดอีกค่ะ มันบอกว่าเป็น แบบ เป็นอะไรอันเดียวกันสักอย่างนี่แหละเลยทำให้ไม่สามารถ ไลฟ์ขายของได้ปักตะกร้าไม่ได้ เปิดใหม่ปุ๊บก็ปักไม่ได้แล้วก็เปิดใหม่ก็ ปักไม่ได้ ปักไม่ได้ปักไม่ได้ ห้วยไร่อีลีน่า ก็น่าจะยังได้ไปอยู่มั้ง <laughs> เพราะว่า อยากไปนะครับก็ไปร้องเพลงยังไม่ได้ซ้อมเลยนี่เดี๋ยวแป๊บๆมันก็ต้องไปแล้วห้วยไร่อีลีน่าน่าจะซ้อมที่กทม วันที่23ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพื่อนๆวันที่23ผมจะมี ร้องเพลง ขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละเหมือนอาจจะพูดคุยสบายๆตลกๆร้องเพลงขอบคุณทุกๆคนวันที่23นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ฟังร้องเพลงกัน ร้องมันสัก4 ชั่วโมงเต็มวงครับเป็นเต็มวง full band เลยนะก็วันที่23เป็น full band เต็มวง ก็เดี๋ยวจะชวนมากันให้ได้มากที่สุดถ้าใครมาได้ก็มานะครับลองมาร้องเพลงเล่นกันอยากขอบคุณทุกคนจริงๆช่วงหลังนี้ก็ตั้งแต่วันนี้ก็คุยกับทีมแล้วว่าจะไม่ อาจจะไม่ได้ รับงานหรืออะไรอะไรก็ว่าจะเป็นพักผ่อนแล้วก็ไลฟ์เล่นไลฟ์ร้องเพลงไลฟ์ขอบคุณไลฟ์ทำเพลงไลฟ์ทำเพลงนะ ดีใจดีใจดีใจ23เจอกัน23มีอัดเพลงในตู้นี่แหละแล้วก็ เจอกันเจอกันเจอกัน23จะมาร้องเพลงนะครับรวม full band เต็ม band เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณอีกทีนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการทำนู่นนี่แล้วก็ นอนเพื่อนๆก็นอนหลับฝันดีนะครับ